ครับสวัสดี ญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าเช้า นะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านยามเช้าขณะนี้ 6:33 น.นะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธท่านได้จาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียนบ้านบึงนะครับ ออกจากโรงเรียนบ้านบึง นะครับเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ ฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนนี้ ก็ ช่วงเช้านะครับที่หลวงตาท่านรับบิณฑบาตเช้านะครับญาติธรรมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับน่าจะ ประมาณสัก20 คนนี่แหละครับเพราะว่าฝนตก ก็อาจจะทำให้ญาติธรรมท่าน มาลำบากนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาหลวงตาท่านจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านยามเช้าๆทุกท่านทุกคนเลย นะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดตกนะครับยังตกตลอด ยังตกยังลงเม็ดตลอดเลยนะครับก็ได้ ถ่ายทอดนะครับบารมีหลวงตาให้ญาติธรรมได้รับชม นะครับวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับญาติธรรม <coughs> วันนี้เสียงผมไม่ค่อยมีนะครับ เสียงหายนะครับญาติธรรม เสียงอาจจะดูแปลกๆนะครับเพราะเสียงหาย ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนโน้นนะครับ จนสว่างก็ยังไม่หยุดตกเลยนะครับยังตกตอนนี้ยังตกอยู่นะครับยังลงเม็ดอยู่ นะครับ หลวงตาท่านธุดงค์ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับตอนนี้ จีวรท่านก็เริ่มเปียกแล้ว ครับสวัสดีญาติธรรม ยามเช้าทุกท่านนะครับ ครับก็เมื่อเช้านะครับ ก็มี ญาติธรรมนะครับ คุณลุงนะครับท่าน ได้ฝาก มะขามป้อมนะครับเนาะ มะขามป้อมแล้วก็มะนาวนะครับ ให้นำมา ตักบาตรหลวงตาให้นะครับเนาะผมก็ ถวายให้ท่าน เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ กับคุณลุง นะครับ ท่านเป็นผู้ฝากมานะครับผมเป็นผู้ใส่ให้นะครับเนาะผมเป็นผู้ถวายให้ นะครับก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ทั้งผู้ให้และผู้ ถวายให้นะครับญาติธรรมทุกท่าน สาธุสาธุครับ นะครับถึงฝนจะตกนะครับฟ้าจะร้องแดดจะออกนะครับ ศรัทธาญาติธรรมเรานะครับก็มี ตลอดเส้นทางนะครับญาติธรรม นะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ นะครับนี่พื้นถนนยังแฉะนะครับ เพราะว่า ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน นะครับตั้งแต่ดึกๆกลางดึกเลยนะครับเมื่อคืนนี้ สาธุสาธุครับ ครับนี่ก็เป็น ญาติธรรมของเรานะครับที่ท่าน มารอตักบาตรหลวงตายามเช้าๆนะครับเนาะมารอถวายน้ำ มาพี่มา กุยบุรี24นะครับ300ยอด47กิโล มาพี่มาวิ่งเลย หลวงตาท่านถอดหูฟังท่านไม่ได้ยินมาวิ่งเลยวิ่งเลยครับ มาเร็วๆมาเร็วๆ หลวงตาท่านถอดหูฟัง นิมนต์ให้ นั่งลงเลยพี่ <coughs> ถ้าไม่ได้ใส่หูฟังยกขึ้นด้วยครับ สาธุครับ <laughs> เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะ <coughs> นะครับถนนทางหลวงหมายเลข4นะครับอุทยานราชภัฏนะครับ เราจะผ่านจุดนั้นนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุนะครับตกมาหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ นะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ้ณีนะครับฝากญาติธรรมเข้าไปกดติดตามรับชมนะครับ บารมีหลวงตานะครับเนาะทางช่อง YouTube ด้วยนะครับเนาะ สวัสดีครับ